สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันก็ไปในเสาร์ของมือวันที่สองค่ะเดือนมกราคมนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้คนนอนป่าฝันแม่นเล่าได้มาเป็นโตเลยค่ะพี่น้องคะเอาแนวทางนะคะของคนนอนป่าฝันแม่นในคลิปนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พอไปลองมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆปีใหม่นะคะคนนอนป่าฝันแม่น
สวัสดีปีใหม่คือกันครับผมแอดมินครับผมสวัสดีปีใหม่สุขุสุขคนครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
มื้อนี้มาถามนี่ล่ะค่ะ
ครับผม ก็ฝันฝันอยู่ครับฝัน
ได้ค่ะ
ฝันว่า ยายทวด เพิ่นเสียชีวิตไปนานแล้วนะครับ
ค่ะ
หลาย โอ้ยหลายสิบปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับผมเพิ่นมาถึงสองคนนะ
อืมค่ะ
คือยังเพิ่นพาไปกินปลากินหยังนี่แหละอยู่สระ เพิ่นก็เลยว่าเมืองกูให้ของขวัญปีใหม่มึงคนนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็กัน ฟังอันนี้ก่อนยังไงครับมัน
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
เจ็ดแปดนาทีเนาะมันเป็นหยังคือเกิดเดือดร้อนเกิดอันนี้นะบางคนบอกให้ฟังหาว่างมง่ายนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม เป็นว่าเมืองเหนือน้ำท่วมเมืองหลวงหลม ใหญ่เมืองเกยฟังมาบ้านกระห่างโค่นถล่มเป็นผุย พายุหมุนจมลงเมืองพื้น โลกธาตุเกิดขึ้นแล้วในเมืองคนหลายแห่งพอผู้มามอบให้เป็นหยังเจ้าจึงเรียนความเห็นโทษอันมหันต์ภัยวิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลกคนมานะครับ
ค่ะ
มาปงเขาเสาออกดอกเขากลายพันธุ์ของมิลานมิเหล่าหนึ่งเขาว่าหอมเนาะ ที่เกิดสงครามก็ประเภทเบื่อนต่างๆกันมาเป็นทั่วโลกนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
นั่งอยู่ซื่อแผ่นดินก็ยุบฟ้าก็รู้นั่งอยู่ซื่อผ้าผ้ากล้วยส้นเขาก็เห็นเบิดแล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผม ก็เอาแค่นั้นนะครับฟัง
<laughs>
ว่าความ คติเตือนใจนะครับ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอันมือวันสองมือสองมือขึ้นหลังเนี่ยรู้สึกว่าสิมีคุณป้าคนหนึ่งเพิ่นโทรมาว่าเพิ่นเออเอื้อยเพิ่นเป็นมะเร็งเพิ่นก็เลยถามสูตรแอปเปิลแอปเปิลเขียวกับอิหยังก่อคะเบิ่งแล้วรวยก็ลืม
แอปเปิลเขียวครับ โอ้มันอยู่ในหนังสือผมผมก็บ่ได้ให้โดนแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม แอปเปิลเขียวมี น้ำ ที่ยังน้ำมะนาวหรือโซดาสามสามอย่างนะครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวนี้พอเมืองไห้ครับในสมมติ
ได้ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิได้อืม
ครับครับ
จั่งค่อยสิได้
ครับแอดมินบ่ได้เขียนไว้บ่
บ่ได้เขียนไว้เขียนไว้แต่โดนแล้วรู้แต่ว่ามีแอปเปิลเขียวกับอิหยังมันเขียนจักเขียนไว้ไสแหมค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็เลยบ่ได้บอกเลา
มันสองสามอย่างมั้งครับผม
จ้ะ
เอาแต่น้ำมันนะ
ค่ะ
กินครับผม
ค่ะ
ครับเอาแค่นั้นครับเดี๋ยวผมมีมึงเรื่องหนังสือให้
ได้ได้ ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับผม สูตรล่างมะเร็งนะครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาตัวเลขนะครับผม
ได้เลยค่ะ
เพิ่นว่ามึงกูใหญ่อันของขวัญปีใหม่มึงเพิ่นว่านะครับ
ค่ะ
กำลังอยู่คู่สาเพิ่นก็เอาอันขี้ตมมาลูบนะ
ค่ะ
เอาขี้ตมมาลูบแบบเพิ่นก็เอาไม้มาเขียนให้นะครับผมเพิ่นก็ขีดเพิ่นก็ขีดเส้นก่อนนะ
อืม ค่ะ
เพิ่นก็ขีดเส้นก่อนเพิ่นก็เขียนสามศูนย์ก่อนนะครับผม
สามศูนย์ติคะ
แม่นครับผม
ค่ะ
เพิ่นก็บาดเพิ่นก็ไปเขียนเป็นเครื่องแปดเก้าสองครับ
แปดเก้าสองค่ะ
ครับผมก็แค่นั้นนะครับผม
อืม ค่ะ
ครับ
สามศูนย์แล้วก็แปดเก้าสองเนาะค่ะ
แม่นครับผม
ค่ะ โอ้เพิ่นเสียชีวิตแต่โดนแล้วติคะ
ก็ชื่อคือ โอ้ยเป็นเสียชีวิตไปแต่ผมหน่อยๆครับ
อายุเพิ่นเพิ่นตอนเพิ่นเสียชีวิตนี่เพิ่นอายุเท่าไหร่คะ
ประมาณเจ็ดสิบกว่าปีนะครับ
โอ้ ค่ะ
แต่คนเจ็ดประมาณเจ็ดสิบกว่านะผมก็ไม่ถามหน้าถามยังครับ
อ๋อ ค่ะค่ะได้ค่ะ
ผู้เฒ่านะ
ค่ะ
ครับผม
ของก็สิฝันเห็นเพิ่นนี่บ่คะ
แม่ครับฝันมันเคลื่อนมาเคลื่อนเข้าดาวเคลื่อนก้อนนี้เข้าดาวเนี่ย
อืม ค่ะ
เคลื่อนมันสี่สามสี่ตีสี่ที่หาเนี่ยครับ
โอ้ โอ้เพิ่นอาจสิมาให้โชคอีหลีเนาะค่ะเนาะ
โมโหกันครับเมื่อกูอยากของขวัญปีใหม่เมื่อกันนะ
อืม ค่ะ
เมื่อกันเอาขี้ตมมาลูบแบบผู้อันใหญ่ทวด
ค่ะ
แล้วก็เลยเอาใหม่มาเพิ่นก็ขีดก้อนนะเพิ่นก็เขียนอันสามศูนย์ก่อนไปเดี๋ยวเพิ่นไปเขียนทั้งเครื่องเพิ่นเขียนแบบเพิ่นไปเขียนทั้งเครื่องนะครับ
ค่ะ
แปดแปดเก้าศูนย์นะโอ้แปดเก้าสองเลยนะ
แปดเก้าสอง
กับสามศูนย์แม่ครับ
กับสามศูนย์นะคะ
ครับผม
อืม ค่ะค่ะ
ก็ขึ้นก็ซื้อขึ้นแต้มสองแต้มนะครับบางอันเก้าสี่เนาะเขามาบอกตัวเดียวเนาะ
แม่นค่ะโอ้เนาะ
หนึ่งเก้าสี่เนาะมันออก
มันออกเก้าห้า
ครับผม มันออกเก้าห้า
ค่ะ
หนึ่งกับสี่บวกกันเลยก็ให้หนึ่งเก้าสี่ตัวเดียวก็มา
<laughs> ค่ะ
ครับผมก็
โอ้ เป๊ะอยู่ดีเนาะวันหนึ่งก็ได้เนาะใกล้เคียง
ครับผม
ค่ะ
ก็อาจจะขึ้นแต้มหนึ่งไปใส่ฝันขึ้นแต้มหนึ่งแปดเก้าสองแปดเก้าสามไปนะครับผม
อืม โอ้ค่ะ
อันลงแต้มก็แปดเก้าหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับผม
อัน
มีแค่นั้นนะครับผม
อันได้เลยค่ะ เมื่ออันเว้าสู่ภรรยาฟังแล้วไปหา
ก็มาเก้าสองตัวเดียวครับ
เพิ่นมักเก้าสอง
เนี่ยครับตัวเดียว
โอ้ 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 ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ครับผม
จ้าจ้าเอาขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ครับผม
ค่ะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆเด้อใส่ปีใหม่นี้ค่ะ
ครับผมแอดมินคือกันครับพี่น้องสุภูสุคนคือกันครับผมทั่วโลกทั่วไทยครับผมให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆครอบครัวครับผม
ค่ะ ค่ะ
ความทุกข์หายไปกับปีเก่าครับมีแต่ความรวยเข้ามาในปีหกเก้าครับปีใหม่เฮานี่นะครับผม
ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผมเงินไหลกองให้ทองไหลมาทุกๆครอบครัวครับผม
จ้าสาธุค่ะ ขอบคุณค่
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะ พี่น้องคะแนวทางของคนนอนป่าฝันแม่นมื้อนี้ค่ะมีสามสิบนะคะ พี่น้องคะสามสิบ แปดเก้าสองนะคะสามสิบแล้วก็แปดเก้าสองนะคะ ส่วนตัวกันนี่แปดเก้าหนึ่งกับแปดเก้าสามนะคะ พี่น้องคะเอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ แนวทางเสาร์นี้จากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางเสาร์นี้นะคะ แนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะ พี่น้องคะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ พี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะสำหรับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ พี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางอ่าเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมด้วยค่ะ พี่น้องคะฝากกด ติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสาร แนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ก็ให้พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนมีโชค ไปนำกันสู่ขู่สุขคนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเขามาเห็นคลิปนี้แล้วถ้าบ่ทันได้กดติดตามกดติดตามเอาไว้นะคะ พี่น้องคะเบิ่งแล้วรวยก็สิหาแนวทางใหม่ๆมาฝากมาตอน พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ พี่น้องคะ เอาพี่น้องขอเวลาอีก อ่าสามสิบวินาทีได้อค่ะ พี่น้องเด้อให้คลิปนี้เต็มแปดนาทีนะคะ พี่น้องคะก็ใกล้แล้วล่ะพี่น้องนี่ เอาครบเวลาพอดีแล้วเด้อพี่น้องเด้อครบเวลาพอดีแล้วนะคะ พี่น้องคะให้มีโชคสุขุสุขคนเด้อพี่น้องผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ได้นะคะ พี่น้องเอาเอาไว้พ้อกันใหม่ก็เป็นในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ